อุ้ยหนูเขินเดียวอุ้ย พี่ใบรับได้ไหมคะว่าหนูกินเหล้าขาวอะ รับได้ไหมคะ รับได้ไหมคะสักสักพักพี่ไบร์ทบอกพี่รับได้เหมือนกันว่าพี่ก็กินเหล้าขาวเหมือนกัน
<laughs>
อ๋อ
มึงโลกขาวแรงมากแค่ได้กลิ่น
แล้วกินมาได้ใช่ไหมอ่ะอุ้ยคิวินอ่ะเติร์ก
แค่ได้กลิ่นก็ไม่ไหวละ
ใครใครใครคอแข็งนะใครคอแข็งใครใครใครคอแข็งสุด
มาคอแข็งสุดถ้า
กูคอไม่แข็งกูกูหน้าแข้งแข็ง
คอยาวด้วยนะประเด็นอ่ะ
ป้าเองป้าเอง
เอ่อลองกินแอปซินดูครับ
นะที่นี้ป้าขอวัดเลย
ลองกินแอปซินดูลองกินแอปซินดู
ป้าจะไปทำบุญเหรอขอวัดอะ
ลองกินแอปซินดูแล้วจะรู้
ใช่อายุเยอะแล้วต้องเข้าวัดทำบุญ
เฮ้ยพี่ไบร์ทบอกว่าพี่ไบร์ทพี่ไบร์ทกินกินได้ทุกอย่างแสดงว่ากินบัวลอยได้ใช่ไหมคะ
<laughs>
อืม
อี
มึงอีบัวลอยลูกหนักม
ใครว่าคอแข็ง
โอ
ากเลยอะ
แข็ง้
ยขัดขาแรง
ไม่คุยแหละโอเค
อ่ะกดเลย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 น้องแจมกดเลยครับ ไม่เคยฆ่าใครเลยเนี่ย
อะไร ไม่ต้องพี่ไม่ต้องมาคุยกับหนู พี่ตัดโอกาสหนูพี่ไม่ให้หนูต่อ
มีคนตายหนึ่งศพครับ
พี่พี่ไม่พี่ไม่ให้หนูต่ออันนี้หนูหนูไม่เคยเลือก
มีมีคนตายหนึ่งศพ
ใช่ ไม่ต้องมาพูดกับหนู
หาอยู่
เอางอก่อน
มีคนตายหนึ่งศพ
ฉันรักเธอมาก
มีคนตายหนึ่งศพ มีคนตายหนึ่งศพ
เอางอก่อน งอก่อนงอก่อน งอหนู อ้าว นี่ก็เลยไม่น่าสนใจไม่ต้องพูดอะใช่สิหนูไม่ใช่เด็กหนูเป็นเด็กในสายตาพี่ตลอดอะ
โอ้ทำไมมีแต่ quest
เฝ้าหน่อย
ทำไมอ่ะ
มันนี่มันคฤหาสน์ไงปัดกวาดเช็ดถู
มีคนตายหนึ่งศพ คือไม่มี เร็ว ผมเห็น อี พี แรกเป็นแวมไพร์ใช่ไหมพี่ แล้วทำไมโหมดแวมไพร์มันดีเลยยังวะเวลาเราฆ่า ทำเป็นพวก อ๋อ เนี่ยคนนี้มันเข้ามาตลอดเลย สีฟ้านี่ น้ำเงิน เบิกกันนะ มีมีมีสีน้ำเงิน ปั๊มส้วมอยู่มั้งคนเดียว มีคนตายสี่ศพแล้ว บัวลอย สี่ศพ แต่ศพ
โอ้เรียบร้อย
มาแล้ว
หมด
กูว่าแล้ว
อืมอะไรเนี่ย
อีแรงแม่งกินอร่อยเลยอ่ะ
กินฟรีเลยอะ
อีแรงแม่งโคตรกินอร่อยอะ
ไม่มีใคร report ศพเลยอะ
ตายแบบคอมโบ
ใช่
ไม่ <laughs> มือมันรั่นไปเอง
สามศพติดเลย
ตายไปพร้อมกับเสียงเพลง
report เลยเพราะว่าเป็ดฆ่ารัวๆเลย แจมตีมือสุดยอด double kill สุดยอดครับ
เนี่ย
เย่
โค skill จริงด้วยนี่
หนูหนูหนูไม่คุยกับ
อร่อยเลยเอ้ย
พี่
รอบแรกอุตส่าห์แปลงร่างมาแล้ว นึกว่าจะมีคนฟ้องปะโทไม่มีก็เลยเดินวนกลับมาฆ่าอีกรอบเลย
แบบอย่าเป็นนักชันสูตรศพแต่กลายเป็นศพแทน
แรงอร่อยเลยอะแรงอะ
เกมเร็วเกมเร็ว
เอ้ยอยากลองเล่นโหมดเมื่อวานที่มันเป็นเหมือนซอมบี้อ่ะ
อะไรอ่ะอ๋อแวมไพร์เหรอ
คลิกออที
อ๋อ
ใช่ใช่
ได้เลย